สวัสดีค่ะ ท่านผู้ฟังทุกท่าน ขอต้อนรับเข้าสู่รายการธรรมใจกับบูจีค่ะ วันนี้เราอยู่กับแขกรับเชิญคนพิเศษของเรา คุณม่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณวูจี สวัสดีท่านผู้ฟังทุกท่านครับ
คุณม่อนคะ มีคำถามหนึ่งที่ Wuji เชื่อว่าหลายคนสงสัยกันมากเลย คือเรื่องของการสวดมนต์ค่ะ เรามักจะได้ยินว่าการสวดมนต์บทนั้นบทนี้จะช่วยแก้กรรมได้ เลยอยากจะถามคุณม่อนตรงๆเลยว่า การสวดมนต์เนี่ยจะช่วยให้เรื่องร้ายๆหรือเวรกรรมของเราเบาบางลงได้จริงหรือคะ
เป็นคำถามที่ดีมากเลยครับคุณวูจี ในเนื้อหาธรรมะที่เราจะคุยกันวันนี้ บอกไว้ชัดเจนเลยครับว่า การสวดมนต์จะเกิดผลหรือไม่นั้น หัวใจสำคัญอยู่ที่จิตและความมุ่งมั่นตั้งใจจริงของผู้สวดครับ ไม่ใช่แค่การท่องเป็นนกแก้วนกขุนทอง
อ๋อ หมายความว่าคนสวดสำคัญที่สุด แล้วความตั้งใจจริงที่ว่านี้ต้องประกอบด้วยอะไรบ้างคะคุณม่อน
ในทางพุทธศาสนาจะเรียกว่าเป็นองค์ประกอบ 5 อย่างครับ อย่างแรกเลยคือผู้สวดต้องมีศรัทธาครับ
ศรัทธาคือความเชื่อใช่ไหมคะ
ใช่ครับ คือความเชื่อมั่นในคุณของพระรัตนตรัย คือพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ และที่สำคัญคือต้องเชื่อมั่นว่า บทสวดที่เราสวดนั้น โดยเฉพาะบทสวดมหาเมตตาใหญ่ จะสามารถนำเราไปสู่การตัดเวรกรรมได้จริงๆ ถ้าเริ่มต้นด้วยความไม่เชื่อ ผลก็เกิดยากครับ
เข้าใจแล้วค่ะ มีศรัทธาเป็นที่ตั้งแล้ว ข้อต่อไปคืออะไรคะคุณม่อน
ข้อที่ 2 คือต้องมีวิริยะหรือความเพียรครับ คือต้องมุ่งมั่นสวดด้วยความตั้งใจจริง ไม่ทำแบบขอไปที หรือทำด้วยความเกียจคร้าน นึกอยากจะทำก็ทำ ไม่อยากทำก็ไม่ทำ แบบนั้นพลังจะไม่ต่อเนื่องครับ
เหมือนการออกกำลังกายเลยนะคะ ต้องทำสม่ำเสมอถึงจะเห็นผล
ใช่เลยครับ ต่อมาข้อที่ 3 คือต้องมีสติครับ ขณะที่เราเปล่งเสียงสวดมนต์ก็ต้องมีความตื่นรู้อยู่กับเสียงสวดของตัวเอง รู้ว่ากำลังสวดคำไหน วรรคไหน พยายามสวดให้ถูกต้องตามอักขระ ไม่ให้ผิดพลาดครับ
ก็คือใจต้องอยู่กับบทสวด ไม่ลอยไปคิดเรื่องอื่น ซึ่งก็จะนำไปสู่ข้อที่ 4 ใช่ไหมคะ เรื่องของสมาธิ
ถูกต้องเลยครับ สติเป็นพื้นฐานของสมาธิ พอเรามีสติจดจ่ออยู่กับบทสวดไม่ให้ผิดพลาด จิตเราก็จะเกิดเป็นสมาธิ คือการที่จิตจดจ่ออยู่กับบทสวดได้อย่างต่อเนื่อง ตั้งแต่ต้นจนจบเลยครับ ไม่เผลอแวบไปคิดเรื่องอื่นเลยครับ
ฟังดู4ข้อแรกก็เข้มข้นแล้วนะคะ แล้วข้อสุดท้ายที่ขาดไม่ได้เลยคืออะไรคะคุณม่อน
ข้อสุดท้ายสำคัญมากครับ คือต้องใช้ปัญญาพิจารณาตามครับ ไม่ใช่แค่สวดอย่างเดียว แต่ต้องทำความเข้าใจเนื้อหาของบทสวดไปด้วยว่า แต่ละท่อนแต่ละบทนั้นมีความหมายว่าอย่างไร ว่าด้วยเรื่องอะไร พอเราเข้าใจความหมาย เราก็จะเกิดความซาบซึ้ง และนำไปปฏิบัติในชีวิตจริงได้ครับ
สุดยอดเลยค่ะ ครบทั้งศรัทธา วิริยะ สติ สมาธิ และปัญญา ทีนี้คำถามสำคัญเลยค่ะคุณม่อน พอเราสวดมนต์ด้วยองค์ประกอบครบทั้ง 5 อย่างนี้แล้ว มันไปช่วยแก้กรรมได้อย่างไรคะ กลไกของมันเป็นอย่างไร
ครับ ในเนื้อหาได้อธิบายไว้อย่างเห็นภาพเลยครับว่า บทสวดมหาเมตตาใหญ่นั้น เป็นเหมือนอุบายที่พระพุทธองค์ทรงสอนไว้ เพื่อย้อมจิตใจของผู้สวดให้คุ้นชินกับความเมตตาครับ จิตที่มีเมตตาก็จะอ่อนโยน เยือกเย็นเป็นสุข
นึกภาพตามแล้วรู้สึกเย็นสบายเลยค่ะ
ใช่ครับ แล้วพลังแห่งเมตตานี้เอง ท่านเปรียบเหมือนน้ำที่ฉ่ำเย็น เมื่อเราแผ่เมตตา หรือส่งพลังงานดีๆ นี้ออกไปให้กับใครก็ตาม แม้แต่เจ้ากรรมนายเวรของเรา เขาก็จะรู้สึกได้ถึงความเย็น ความสงบ ความเป็นมิตรจากเราครับ
พอเขารับรู้ได้ถึงความปรารถนาดี
ความอาฆาตแค้นในใจของเขาก็จะค่อยๆ ลดน้อยลงครับ เมื่อความโกรธเกลียดเบาบางลง เขาก็พร้อมที่จะให้อภัยเรา และเมื่อเขายอมให้อภัย หรือที่เรียกว่าอโหสิกรรม เวรกรรมระหว่างเรากับเขาก็จะสิ้นสุดลงครับ
โอ้โห ชัดเจนมากเลยค่ะ สรุปก็คือ การสวดมนต์ไม่ใช่การไปต่อรองหรือบนบาน แต่เป็นการปฏิบัติเพื่อเปลี่ยนแปลงที่ใจของเราเองก่อน คือเปลี่ยนใจที่ร้อนรุ่ม ให้เป็นใจที่เปี่ยมด้วยเมตตา แล้วส่งความรู้สึกดีๆ นี้ออกไป เมื่อใจเราเปลี่ยน ผลกระทบต่อคนรอบข้าง หรือแม้แต่เจ้ากรรมนายเวรก็เปลี่ยนตามไปด้วยค่ะ
ถูกต้องที่สุดเลยครับ ปาฏิหาริย์ที่แท้จริงเกิดขึ้นจากการเปลี่ยนแปลงภายในตัวเราเองนี่แหละครับ
วันนี้ได้รับความรู้ที่ลึกซึ้งและเป็นประโยชน์มากๆเลยค่ะ ต้องขอขอบคุณคุณม่อนมากๆเลยนะคะ ที่มาแบ่งปันเรื่องราวดีๆให้พวกเราได้ฟังกันค่ะ หมดเวลาสำหรับรายการธรรมใจกับวูจีในวันนี้แล้วนะคะ หวังว่าท่านผู้ฟังจะนำหลักการดีๆนี้ไปปรับใช้ในการสวดมนต์เพื่อให้เกิดผลดีกับชีวิตอย่างแท้จริงค่ะ แล้วมาพบกันใหม่ในครั้งหน้า สวัสดีค่ะ